พี่ก็จะไปทำเผ่าเลย เข้าเลย นี่เข้ามาแล้วทุกคน มีคนบอกว่าถ้าใช้ผลฟอลคอนอ่ะ มันจะบินสูงคน พี่ก็เลยลองใช้ โอเค เริ่ม ปึ๊บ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  อุ้ยฮ่า เริ่มแรกมันจะง่ายๆใช่ไหม มันจะมีที่ให้ปีนง่ายๆ อุ้ย มองไม่เห็น ปึ๊บ เฮ้ย ปึ๊บ แล้วมัน เออ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เร็วๆ หลบก่อนหลบก่อน นี่ไง เฮ้ย ลาวามันไม่บอกเลยเนี่ย เสร็จแล้ว เย้ ว้าวทุกคนพี่ได้แล้ว ว้าวพี่ได้แล้ว โอเคทุกคนต้องเปิดเผาก่อน วู้ เมื่อกี้คือแบบเสียวมาก พี่ก็เทียร์สองละ เอ๊ะตรงนี้ ดูก่อนอันนี้โอ้มีให้เลือกเฟืองแล้ว ยังไม่รู้ความสามารถเลยทุกคน โอเคทุกคน เลือกเฟืองพี่ชอบสีฟ้าพี่เลือกสีฟ้าปึ๊บ พี่ก็ tier 2แล้ว ขอดูหน่อย tier 2จริงไหม โอ้โห tier 2จริง นี่อ่านไม่ออกนะ หาต่อไหมปั้น เฮ้ยทำไมดูเหมือนว่ากระโดดสูงขึ้น ปีกหนูโคตรหาช่องปั้นไม่เจอ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย